เด็กๆครับ เฮียนปอได้ละ มาเลยมาเลย เดี๋ยวเลี้ยงขนมขนมเด็กๆครับ เดี๋ยวจะจ่ายให้ไหม บัวเอาขนมเลยเลือกเอาไหม มาเอา เอาเอาขนมอย่างเลือกเอาไหม เอาขนมอย่าง เอาขนมอย่าง เอาอย่างนี่ว่ะ เลย เฮียนโปรได้ละ ค่ะ ให้ผู้นี้ได้ให้พวกให้ผู้นี้ได้ได้จากกันแล้วนั่นได้สามอันปันผู้อื่นเลยเด้อ อ่ะ ให้คนที่ได้สองอัน คนใดที่ได้สองอัน อ่ะให้ได้คนนึง โอ้ให้ให้ให้อันนี้อันนี้ได้จากกันแล้วเดี๋ยวก่อนโอ้อันนี้ได้หลายอันละให้คนที่ควรได้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวเงียนโปรได้ละ
ยัง ปอส
อันนี้เดี๋ยว
ปสาม
อันนี้ อันนี้
คนนั้น
นี่เลย
คนนั้น
อันนี้เลย บริเฮียนบริเฮียนอ่ะบริเฮียน เอาเป็นอย่างบริเฮียน ง่ายมายักเป็นอย่าง อันนี้ยักเป็นเลยบอกก่อน
มันบอ มัน
วันนั้นน้อง
มันบอสร้างเฮียน
โอ้บสร้างเฮียนอ่ะบุนี้น้องได้ง่ายมายักเป็นอย่าง อนาคตนะยักเป็นอย่าง
อืม ข้าวหมู
ท่านหมออันนี้เดี๋ยวยักเป็นอย่าง ท่านหมอคือกันอันนี้เดี๋ยว ยักเป็นอย่าง ท่านหมอคือกันอันนี้เดี๋ยว เอ้าคือเอาคือกัน บอกคือกันไหมอันนี้เดี๋ยว
ข้าวหมู
ท่านหมอคือกัน ก๊อปปี้กัน น่ารักมากครับทุกคน ส่วนนี้ผมจะเอาขนมครับ อันนี้นะครับหนังสือเขียนหนังสือให้น้องๆครับ มีเจ้าคนก็ ใช่ใช่ได้อยู่อ่ะ ขอบใจจังไหนขอบใจได้ ขอบใจได้เออเลย เลย
ใช้ดูต้นในลุงก็เลยน่ะมีโยต้นที่ละก็มดจีต้นหนามีมีไอ้นะ จีนะแต่ตาเว้ยว่าขนมน่ะพูดดีนะ
การเดียว
ตัวตัวฮะตัวฮะ
เอาเจ้า
เอาเจ้าเอาเจ้า
เอาเอ๋อให้ผมเลย
ไปต่อไหมหม้อ ไปต่อแม่
กับเด็กๆนะครับทุกคน เบิ่งได้เบิ่งกองได้ หนึ่งสองสาม ผู้น้อยผู้นั้นเด้อมาได้ฮู้
หม้อต่อแม่ยังให้ว่าดูกันมันดู โอ้จิกา
เอาเด้อหนึ่งสอง โอเค ตั้งใจเรียนเด้อ ภาษาลาวได้บ่ เขาเจ้าก็ได้ภาษาลาวอ่ะ ส่วนหลายปากภาษามงแม่นบ่ อ๋ออันนี้เฮ็ดได้เฮ็ดท่งไปได้ อันนี้เฮ็ดหยัง
สถงมาเซินเขาเซินนั้นไปให้ไปนาหันน่ะ
อ๋อเลยได้ โอเคเก็บก่อนกินแล้วเอาทิมซะถุง ทิมซะเข่งกินเหยื่อเด้อ ขนมเข่งกินเหยื่อ
ไม่ปวดนอกจากแต่เจ้าเต๋อไปเจอด้วยเจ้าท้องเยอะแล้วนะไม่เบา ไม่เบา
เออเอาก่อน เดี๋ยวเราจะกลับก่อนนะครับทุกคน ผมอาจจะยาวไปที่ บ้านเลย รู้สึก ผมน่าจะซื้อแบบมาป่าไว้ในรถเลยอันนี้เพราะเห็นเด็กๆน่าจะให้เลยทุกคน